มา ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้พี่ อันนี้เนื้อน่องลาย จุรวมพี่น้อง ไข่หลัง คิดนี่ อันนี้ตับวัว นี่ <coughs> Cow liver <coughs> Gan bò อันนี้ blue testicles หรือว่าติงฮวน ติงฮวนบอ ติงฮวนบอดึก อันนี้ครับ ลูกอัณฑะงัว อันนี้ 30 กีบ Cow stomach บาวตือบอ ปะ พี่น้องมากินนำกันได้ครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป. ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย <coughs> ทางไต้หวัน ทางฟิลิปปินส์ ทางนี่ก็ญี่ปุ่น ทางเกาหลีนะครับเด้อ มากินนำกัน ฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกา ฝั่งโซนเอเชียตะวันออกกลาง มากินนำกันพี่น้อง Hello, my friend from all around the world, come to join me today. I have a mix cow liver, cow kidney, cow stomach, beef. This one cow blue testicles. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam. Đến ăn gan bò, phở bào tử bò, phở thịt bò, phở thịt bò, phở tinh huôn bò đực với nhau. มาพี่น้องมากินนำกัน ปะ ขอตัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแล้วจัดจานมาให้เบิ่ง ไป มาพี่น้อง จัดจานเรียบร้อยละพี่ อันนี้ไข่หลังครับ ตับงามๆ 30 กีบ แล้วก็น่องลายพี่น้องมื้อนี้ จุรวม มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน ก่อนกินขอจวดก่อน ทำพิธีพี่น้อง มา ได้วัวเสียวไว้เงา เดิมกลับมาจวดพี่น้อง Ngon lắm. Nướng sầm ngon. Very good.
พริกแท้นะครับ บ่แม่นพริกปลอม มื้อนี้ไปงาน มีคนถามว่ากินพริกปลอมบ่ ว่าซั่น ของแท้พี่น้อง อันเนี้ย <laughs> ไข่หำงัว เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่าลองกินเบิ่งดูซั่น เนี่ย นี่ Blue testicles this one ติ่งฮวนบอ ติ่งฮวนนะ ติ่งฮวนบอดึก นี่ อันนี้มันครับพี่น้อง นี่ ส่วน <laughs> สิลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องนะ ลองปาดจากตอนก่อน ตอนสองตอนก่อน ครั้งแรก <laughs> ที่กินจังซี่ ขอซดแป๊บ เอา แซ่บ กรุบๆ มันๆ สุดยอด มาทำพิธีตับ เนื้อ ไข่หลัง ไข่หำ <laughs> มาพี่น้อง มากินนำกัน ขอทำพิธีก่อนนะ อ่ะ พริก 5 เม็ดจัดให้เต็มๆ มา กินให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ของแท้ สำหรับผมบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง มาซดตำแซ่บๆ กันเด้อ การบอ เอ้ย การบอ บ่าวตือบอ ทัชบอ ทิชบอ ติงฮวนบอดึก แบบ ขออนุญาตซอยเด้อพี่น้อง แซ่บ บ่คิดว่ามันสิแซ่บขนาดนี้ ติดใจแล้วกรุบๆ มันๆ ผมมีกลิ่น ตอนแรกว่าสิมีกลิ่นแบบว่ากินแบบ กลิ่นขิวๆ เหม็นเขียวไปนะพี่น้อง อันนี้บ่มีเลย มันๆ โอ้ย แซ่บหลาย ครับ ลองนะพี่น้องเด้อ อร่อยมาก <laughs> มาพี่น้อง มากินนำกัน มันลำ <coughs> แซ่บหลายพี่น้อง This is a lot of, it's my favorite for me. For me, I love it. If you don't like raw beef, you just take it for cooking before eating. But it's much better for you. But for me, I love it. ผู้ใดกินดิบบ่ได้ก็ขอไปเอาไปเฮ็ดสุกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผมกินดิบได้บ่ก็บ่มีปัญหาครับ ครับ มา สุดท้ายท้ายสุด กินเบิดมันหลายพี่น้อง แซ่บ มา คำใหญ่ปมๆ อู้ เข้าได้วะ <laughs> คำใหญ่แท้พี่น้อง <laughs> สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ มื้อนี้ผมพอจะมีพี่น้องนะ อันนี้อาจจะไว้ให้กินต่อครับ อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะ มื้อหน้าผมจะเอามื้อนี้ล่ะ ไม่แซ่บๆ ไม่กินในเมืองไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เช้าเช้า Auf Wiedersehen บ๊ายบาย ครับ เมื่อในเงียว บ๊ายบาย Love you all Love you เวียดนาม บ๊ายบาย